อ่าเชิญ
เทวดาข้างบนมีเรียนพุทธวจนะไหมคะ
เทวดาข้างบนมีเรียนพุทธวจนะไหมอ่า <laughs> โยมว่ามีคำตอบไหม นะ ไม่เหลือหรอกพระพุทธเจ้าเนี่ยตอบไว้ทุกเรื่อง <laughs> เทวดาข้างบนมันก็ต้องถามว่าข้างบนชั้นไหนบ้างอ่านะมันมีเลเวลของมันอีกนะว่าเทวดากามภพรูปภพอรูปภพอืม เทวดาเนี่ยจะมีการสนทนากันในคำของพระศาสดาอ่า อันนี้จะเรียกว่าเล่าเรียนหรือเปล่าใช่ไหมอ่าก็มีการเรียนรู้กันด้วยการสนทนากันคุยกัน ได้จากพระสูตรไหนจากพระสูตรที่พระองค์ตรัสว่าถ้าเธอเนี่ย ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากจนขึ้นใจ จนแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ก็คือเข้าใจทำความเข้าใจ พระองค์บอกว่าแม้เธอจะมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละคือขาดสติเวลาตายปกติคนขาดสติเวลาตายพระองค์จะพยากรณ์ไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แต่ถ้าโยมสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้ พระองค์บอกว่าแม้เขาจะมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้นๆสติบังเกิดขึ้นช้าแต่การบรรลุธรรมย่อมปรากฏขึ้นได้ในเร็วพลัน แบบต่อมาพระองค์บอกว่า <coughs> แต่ถ้าเขาเนี่ยระลึกถึงบทแห่งธรรมไม่ได้ เขาจะไปได้ยินพวกภิกขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัท อ่าไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทก็แสดงว่ามีการเรียนธรรมะกันเหมือนกันก็คือได้ฟังอะ ได้ฟังอย่างนี้ก็เป็นการเล่าเรียนแล้ว เหมือนเราไปเรียนหนังสือก็คือฟังครูสอนถูกต้องไหมอ่า <coughs> พวกนี้ถ้าได้เหตุปัจจัยแบบเนี้ย ก็จะบรรลุธรรมพอไปฟังซ้ำอีกทีโอ้นี่ธรรมะที่เราเคยคล่องแคล่วมาก่อน ถ้าไม่ได้สองโอกาสจะเจอโอกาสที่สาม โอกาสที่สามคือเขาระลึกบทแห่งธรรมก็ไม่ได้ เจอภิกขุมีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมก็ไม่เจอ แต่เขาจะไปเจอพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเอง อ่า ก็จะมีพวกเทพบริษัทคุยธรรมะกันเองแสดงธรรมกันเองสนทนาธรรมกันอย่างนี้ เทวดาคนนี้ผ่านมาอ่ามาได้ยินเออธรรมะนี้ เราจำได้เราเคยคล่องแคล่วมาก่อน บรรลุธรรมเลย นี่ ถ้าไม่ได้สามโอกาสเจอโอกาสที่สี่อีก โอกาสที่สี่ พระองค์บอกว่าเทวดาพูดผู้เกิดก่อนจะมาเตือนเทวดาผู้เกิดหลัง นะ เปรียบเหมือนบุรุษสองคนจากกันไปนาน แล้วก็มาเจอกันอีกที แล้วก็ถามว่าอ้าวเพื่อนเป็นไงล่ะสมัยก่อนเด็กๆนะเคยเล่นปาฝุ่นด้วยกันนะจำได้ไหม อีกคนก็บอกจำได้จำได้ นะ เคยไหมนะแต่ก่อนเนี่ยเคยฟังธรรมะด้วยกันที่นั่นที่นี่สมัยเป็นมนุษย์โอ้จำได้จำได้พอเตือนตักเตือนแค่นี้ บรรลุธรรมเลย นะพระองค์ก็บอกสติบังเกิดขึ้นช้าก็จริงแต่การบรรลุธรรมย่อมปรากฏขึ้นได้ในเร็วพลันเมื่อเขาได้ยินได้ฟังธรรมะซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่ นี่คือสี่โอกาสที่โยมจะได้เมื่อโยมเกิดเป็นเทวดาในภพหน้า โดยที่สมัยเป็นมนุษย์โยมเนี่ยสร้างเหตุคืออะไร ฟังคำตถาคตหนึ่งเนืองฟังเรื่อยๆฟังบ่อยๆ ต่อมาจะคล่องปากโยมจะพูดตามได้เหมือนโยมฟังเพลงบ่อยๆอะไรก็ได้โยมก็เริ่มร้องตามได้ใช่ไหมอ่าแล้วโยมก็จะขึ้นใจนึกในใจนึกได้ แล้วโยมก็จะเริ่มเข้าใจเนื้อเพลงอ่าโยมก็จะเริ่มเข้าใจคำศาสดา นี่ นี่คือคุณสมบัติของผู้ที่ ต่อให้ขาดสติก็จะได้ไปเป็นเทวดา แล้วตอนไปเป็นเทวดาจะมีโอกาสในการบรรลุธรรมถึงสี่แบบ <coughs> นะ พอเข้าใจนะ อ่าเช่น
เอ่อที่ว่าอาคามีอะค่ะ
อืม
คืออะไรคะอาคามี
อาคามีโดย โดยความหมายของพระองค์แปลว่า เป็นผู้ที่ยังต้องกลับมา อนาคามีคือไม่ต้องกลับมา ทีนี้โยมก็ต้อง สงสัยต่อว่า กลับมาไหนล่ะ
ค่ะ
แล้วไม่กลับมาไหนล่ะใช่ไหม ภพเนี่ยมันมีกามภพ รูปภพ อรูปภพ ไม่กลับมากามภพทั้งก้อนนี้ กามภพเนี่ยจะมีนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดาเทวดากามภพ เทวดามันมีคล่อมคล่อมกามภพนิดนึงแล้วก็รูปเทวดารูปภพเทวดารูปภพ เทวดากามภพเนี่ย มันจะมีจาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตีหกนะ อ่าไอ้พวกนี้อยู่ในกามภพ ยังมีกัปพลีกาลาหาร นะยังมีอาหารคำข้าวอยู่
อ๋อ
นะ พวกนี้ ยังอยู่ในกามภพทั้งหมด อาคามีคือผู้ที่ยังต้องกลับมาสู่ทั้งก้อนนี้
ต้องกลับมา อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะได้อันไหน
จะได้อะไรอ๋อ
น้องได้อ่าก็ไปวัดดวงกัน
ก็คือจากเทวดาก็ต้องกลับมาสู่ก้อนนี้
ใช่สู่อาคามีคือกลับมาสู่ก้อนกามภพนี่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะพอดีหลานชายเขาอ่านหนังสือวันละห้าหน้านะคะแล้วเขาก็มีคำถามมาว่า
อืม อืม
เอ่อโลกที่เป็นสุขอ่ะ เขาก็ถามว่าโลกที่เป็นสุขอ่ะคือโลกมนุษย์หรือโลกเทวดา เป็นโลกสวรรค์หรือโลกมนุษย์แล้วถ้าเป็นสุขอันไหนจะสุขกว่ากัน
อืมสุขสุขทั้งคู่ บอกมนุษย์ว่าเป็นสุขก็มีนะเทวดาสุขก็มีแต่เทียบสุขระหว่างสองอัน เทวดาเลิศกว่าเยอะ นะ เทวดาเลิศกว่าเยอะแล้วเทวดาเนี่ยไม่เห็นสุขของมนุษย์เนี่ยบอก ไม่อยากได้ นะคือไร้ค่ามาก นะ เทียบกันแบบว่า พระพุทธเจ้ามีมีมีอุปมาอยู่นะอ่า
ทีนี้พอเขาสงสัยเราก็ตอบเขาไม่ได้ค่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าเจอได้มากราบพระอาจารย์เดี๋ยวจะถามให้ค่ะค่ะ
อืม อืม ก็จะเหมือนกับทุกข์ในนรกอ่ะ ก็จะถูกแทงด้วยหอกวันละสามร้อยเล่มตลอดร้อยปีแต่ในนรกเนี่ยมากกว่าโดยประมาณเหมือนก้อนกรวดหกเจ็ดก้อนกับภูเขาหินทั้งลูก ในเทวดาก็เหมือนกันอย่างนั้นนะคือแบบโอ้โหหลุดโลกเลยแบบเทียบไม่ได้
สุขมากกว่า
และอ่าและนี่ขนาดแค่สุขในเทวดากามภพนะ แล้วถ้ารูปภพอรูปภพนี่โอ้โหยิ่งแบบว่าสุดๆเลย อืม
กราบขอบคุณค่ะอาจารย์
อ่าแต่ทั้งหมดก็แก่เจ็บตายนะอืม
ค่ะ